กินข้าวตามเวลาไหม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปาและ เอฟ ซี มาลำเพชรลำเพลินที่เคารพรักสู้ขู่สู้คนครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจ๊วด J01 official ครับ มื้อนี้ก็ฮ้อนอีกมื้อนึงครับพี่น้องครับ ทุกระบบพร้อมจวดอะไรไปในทุกระบบครับพี่น้องครับ พร้อมจวดแล้วครับ ว่าจะเป็นพระเอกเมื่อคืนพระเอกนางเอกเขามารับก่อนล่ำซ้อมมาได้เมื่อคืนนะครับแจกก่อนล่ำไปนะครับ กับซีซั่นห้าครับ ลูกทรพีกับอาสังทองครับอืมเอาจังว่ากันครับลองโปรดติดตามเบื้องตอนต่อไปครับทุกระบบก็เริ่มซ้อมมานะครับ แดนเซอร์ก็เริ่มเข้ามาแล้วครับมาแรกกับสิซ้อมแดนเซอร์ได้ครับเนี่ย อ่า แผนกขนแผนกชุดต่างๆก็เตรียมพร้อมแล้วครับ ปีนี้ก็คือว่าง่ายๆครับนะครับพี่น้องครับไม่ได้อย่างมากมายครับ ผู้ร่วมเดินทางด้านชุดด้านเครื่องประดับก็จะเป็นแม่เทียนครับครับ แม่ปอใส สองแม่ครับว่าจะเป็นแดนเซอร์ครับว่ามีอยู่ประมาณหาสี่หาทีมครับแดนเซอร์ครับ ทีมมาสิบกว่าคน รวมแล้วเกือบร้อยครับ แดนชายหญิงครับพี่น้องครับ อ่าตอนนี้กำลังย้อมขนนะครับ ขนขี้ไล่ขี้ไล่ กะคือว่าเฮาสิบ่ได้ซื้อใหม่ครับ ขนนี่ก็เฮาก็สิไปล้างซักตากแดด ให้มันแห้งแล้วก็เฮาก็สิไปย้อม ย้อมสีขาวให้มันสวยครับ ให้มันเด่น ส่วนทางด้านนี้ก็ คือเก่าครับ standby หลังจากที่เมื่อวานนี้ก็ อ่าได้รื้อฉากรื้อประดับ แต่ว่าเวทีตัวนี้เห็นพระยาทูตมาเขามารื้อต่อครับเพราะว่าลุงตู่ไปเฮ็ดธุระต่อครับเมื่อวานครับ อ่า หมองนี่ก็ เคลียร์ความสะอาด ออกแล้วก็ แอมสังกะสีไว้แล้วครับนี่อ้อมมาแล้วสังกะสีอ้อมแล้วครับ สวัสดีครับแม่ปอครับ แม่ปอหรือพ่อปอครับนี่แผนก ขนครับพี่น้องครับนี่ย่อมขนย่อมสากเริ่มแล้วปีนี้พร้อมไหมครับแม่ปอพร้อมบ่ปีนี้ จวดครับครับพี่น้องครับ คือว่าการซ่อมมันง่ายครับพี่น้องครับ คือว่าเฮาได้ท่าทางไปปุ๊บแล้วก็ส่งไปให้แม่ปอปุ๊บแม่ปอมันก็สิให้หัวหน้าเขาจัดการซ่อมให้เลย ที่ไหมที่มั่นครับ เวลาใกล้สิออกงานก็จะมาร่วมกันแล้วก็สิซ่อมเพลงหยังเพลงหยังจังดัดกันซุมื้อมันง่ายนะครับซุมื้อครับอืมนะครับ หลังจากที่ว่า ลุงตู่เคลียร์ของหมองเต้นแล้ว มาเด็กก็สิคนไม่อัดออกไปครับ มื้อนี้ก็คือเป้าหมายก็คือสิโดนเติบครับเมื่อยก็เฮ็ดไปเรื่อยพยาบาลว่าบ่มีคนครับมีอยู่สองคนเหมือนครับ ลุงย่า นามวงศาครับลุงใหญ่ครับนามวงศาลุงใหญ่มาซอยครับนะครับ คนไปคนไปมองนี่ก็สิเป็นมอกมองพักมองเศร้าแล้วครับ เพื่อก็ฟังพุ่นล่ะตอนนี้พยาบาลสายช่วยก็กำลังไปหาซื้อผ้าม่านอยู่ครับตอนนี้ครับ ก็เฮ็ดตัวนี้แล้วก็เขาก็ใส่ผ้าม่านไปซื้อเตียงมากอะแดนเซอร์ก็สามารถนอนได้ง่ายๆครับพี่น้องครับ อันนี้ก็สิเป็น อ่าการสาดการสาดลงมาครับยามฝนตกกันฝนบ่ตกเขาก็บ่ต้องดึงลงมาให้อากาศมันเข้ามาครับ ถ้ายามฝนตกเขาก็ดึงมาปิดซะ นี่ก็เตียงนอนครับเวลาน้ำไหลมากก็บ่ต้องห่วงครับเดี๋ยวต่อไปก็ลุงตู่ก็สิเดินสายไฟเฮ็ดปุ้งเฮ็ดปลั๊กให้เพิ่นทั้งสองฝั่งครับ กลางเว้นมากสิก็ก็ค่อยสิซ่อมได้บัดครับ ซ่อมฉากประดับไปเก็บเขาที่เขาทางมาแล้วครับฉากประดับครับ ต่อไปก็อีกบ่ไกลอีกกี่มื้อก็น็อกดาวน์มากก็สิมาจอดเพ้อเวอร์อยู่หม้องนี้นะครับพี่น้องครับน็อกดาวน์ก็สิมาจอดหม้องนี้แหละนะ เออ เมื่อวานนี่ก็ไปธุระไปเอารถครับรถออกจากอู่แล้วครับปาเจโร่บางคนก็ถามหาว่า ปาเจโร่ไปใส่คือเห็น ของผู้ใหญ่บ้านสายจวดครับเมื่อวานนี่ก็ลุงตู่ก็ เฮ็ดงานเครื่องมือก็อีกเครื่องมือก็ไปเอารถปาเจโร่ เอาไว้จากอู่ให้ผู้ใหญ่บ้านสายจวดครับตอนนี้ก็ เรียบร้อยแล้ว สามารถขี่ได้ครับ รถคันนี้ก็ เอาไว้สแปร์ในใช้งานครับ เพราะว่ารถลุงตู่นี่ยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ป้าหน่อยก็เลยบ่ให้ออกมาครับ ก็เลยถางบประมาณพุ่นนะครับจากย่ำได้แล้วครับสิได้เปลี่ยนครับถาผู้ใหญ่ใจดีอยู่ครับนี่ ผู้ใดเนาะสิมองเห็นคุณค่าครับนี่ <laughs> รถก็ บ่ได้คิดราคาอย่างนะครับเติมแต่น้ำมัน สิไปไสมาไสก็เอาไว้สเปรย์ครับบางเทื่อก็เอาถังขยะไปทิมบางเทื่อก็ไปซื้อของบางเทื่อก็ไปส่งของครับรถลุงตู่นี่ แล่นครับเดี๋ยวนี้ปัญหามันก็สิมีอยู่สองอย่างคือว่า ยางมันนี่สี่ปีห้าปีแล้วยังบ่ได้เปลี่ยนนะครับยางมันก็เริ่ม อยากจะไปแล้วครับสี่ปีห้าปีน้ำมันเครื่องสองปียังไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับแล่นตลอด คือว่าลุงตู่ก็ขาดคำสั่งป้าหน่อยตลอดแต่ว่าบัดนี้เราลักเสื่องกุญแจไว้เลยก็เลยขาดคำสั่งบ่ได้ครับ แต่ก่อนนี่ลุงตู่ก็สิเอากุญแจมาขับรถออกมาแล้วให้ก็ บ่นออกมาอย่างเดียวครับ <laughs> เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านว่าเอารถไว้ใช้งานบ่นอย่างเดียวครับ บ่นว่า บ่นดูตัวดูบัดนี้เราก็เป็นห่วงรถเนาะจะรถเสียรถพังมากเสียหายเป็นแสนมามันยากนะครับเครื่องพังมากครับ ก็เลยตอนนี้เสื่องกุญแจไว้แล้วครับ ก็เลยบอกผู้ใหญ่บ้านสายจวดว่าคัน อยากให้หยังก็โทรไปหาป้าหน่อยเด้อตอนนี้คือว่าหากุญแจบ่เห็นแล้วครับ <laughs> ผู้ใหญ่บ้านก็เลยว่าเออเอาโอเคโอเคเดี๋ยวได้เงินมาก็จะเปลี่ยนให้นะครับ ตอนนี้ก็ใส่คันนี้ไปก่อนเพราะว่าปาเจโร่มาแล้ว เมื่อแรกก็เอาขยะไปทิ่มนะครับขยะก็เริ่มหลายครับ ขยะก็เริ่มหลายเริ่มเน่าแล้วครับเนี่ย ดูแลกันไปครับ ทำเพื่อวงนะครับเนี่ย เฮ็ดดีทำดีอยู่ครับจากยามใดครับสิ่งดีจะตามเข้ามาก็ยังว่าอยู่ครับเนี่ย ยามใดที่ตามเข้ามาจนเมื่อยแล้วนะครับนี่ <laughs> จนเมื่อยจนท้อแล้วสิ่งดีก็ยังมาทันเข้ามาอยู่นะครับ ฟ้าวเข้ามาไว้เป็นกำลังใจให้ลุงตู่เด้อครับสิตายแล้วครับ อ้าวสู้ต่อไปครับพี่น้องครับ มื้อนี้แดดร้อนคักครับแผนกชุดก็กำลังซักชุดตากชุดอยู่ครับสิครับ แม่ครัวเฮาก็เริ่มเข้ามาแล้วให้อยู่ให้กินให้ทีมงานได้กินแล้ว อ่าแดนเซอร์ก็เริ่มกินข้าวกินน้ำกันช่วงบ่ายต่อไปก็ อ่าสิเริ่มซ้อมแล้วนะครับตามตามหน้าที่ไปหน้าที่มั่นครับลุงตู่ก็พักยกอยู่เลยครับตอนนี้ครับ หลังจากที่ อ่ารับคำสั่งจากผู้ใหญ่บ้านเมื่อเช้าเนี่ยเอาของไปส่งโอ้บ้านน้องเล็กครับ ส่งสองรอบ มากสิมาใช้งานรอบบ่ายแล้วครับ ว่าไงพี่มี่ วันไหนจะซ้อมเนี่ย
ก็ แต่ว่าเคลียร์ตรงนี้ก่อน
ให้ลุงตู่เคลียร์ตรงนี้เสร็จก่อนใช่ไหมนะครับ มองนี่คือว่าเนี่ยสีเคลียร์ออกให้หมด แล้วก็เอาสังกะสีออกแล้วก็สิยกแป้นเขามาเรียกมามองนี่ยกเด็กออกมาออกมาครับเด็กนะครับ มือนี่ก็สิทาสีนะครับมือนะครับ เพราะว่าว่าสิทาหลายมือฝนก็ตกตลอดครับเพราะว่าสีนี่ครับแดดบ่ฮ้อนบ่ออกอีหลีนี่ ทาไปแล้วมันก็จะเสียหายนะครับ เมื่อนี้ก็นัดทีมงานเข้ามาแล้วครับ ว่ามื่อนี้จะเข้ามาว่าทีมงานทาสีครับ เนี่ย สังกะสีออกคนเล็กคนลาเข้ามากับมองนี่ก็เคลียร์เป็นหมองนอนครับ ทั้งสองฝั่งเลยครับ อ่า ทั้งสองฝั่งเลย รูปแบบง่ายๆ ได้อยู่ไวครับ ไม่เปลืองงบประมาณ <laughs> เอ่อ เสานี่ เสานี่ก็สิใส่ผ้าม่านดึงเลยครับพี่น้องครับผ้าม่านดึง อันนี้สังกะสีรอบแล้วก็ใส่ อ่าอิหยังก็ ผ้ากันสาด ยามฝนตกจะดึงออกมายามฝนบ่ตกก็บ่ต้องดึงครับ กลางเว็นก็สิเปิดผ้าม่านออกก็สิเป็นโรงซ้อม เพราะว่าเฮาเป็นตะแคร่นะครับยกตะแคร่ออก อ่าพอตกกลางคืนซ้อมแล้วก็ คันฝนบ่ตกก็เปิดไว้จังซี่แหละครับนี่คันฝนตกก็เฮาก็ดึงผ้าม่านลง เปิดปิดฉาก นอนพักผ่อน นี่ง่ายๆครับพี่น้องครับโรงซ้อมโรงอยู่โรงกิน อยู่ในที่เดียวกันเลยเอา ให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับพี่น้องเนาะบางคนเขามาเบิ่งแล้วก็โอ้ย จักจังไดก็จังซั่นจังซี่บ่มีก็อยากเฮ็ดจังซั่นจังซี่เอา ก็ย้อนบ่มีครับเนาะคันมันมีมันก็บ่ยากนะครับสั่งเอาสั่งเอาเด้อครับมันมี ให้กำลังใจกันครับพี่น้องครับอืมจากมือหนึ่ง เพื่อมัน อ่ามีสปอนเซอร์มีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาครับโอ้ยบ่โดนนะครับนี่ ของเฮาเนี่ยมันพร้อมหมดแล้วเหลือแต่เงินอย่างเดียวครับ มันมีเงินเข้ามาเนี่ย เขาก็อยากเข้ามาหลายอยู่หรอกครับคนคนนี่ครับเข้ามาหลายอยู่แต่ว่ามันขาดเงินน้ำทอง ครับมีเงินมีทองแล้วครับบ่ยากหรอกเครื่องเสียงเฮาปีนี้ก็ช่างไทยสตูดิโอเด้อพี่น้องครับ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังเฮ็ดอยู่ครับ บ่ว่าสิเป็นรถของน้ำบ่ว่าสิเป็น อ่า รถลำโพงครับ ปีนี้มาแม่นหมอลำทิพย์นะครับหรือซีซั่นห้าเนี่ยอลังการงานสร้างครับฉากนี่ครับ โอ้ยเป็นสีทองอลังการงานสร้างครับโปรดติดตามเบิ่งพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ เบิ่งแล้วเบิ่งแล้วให้อยู่ดีมีแห้งสุขุมสุขครับร่ำรวยตลอดปีโชคดีและมั่งมีตลอดไปครับ จวดจวดสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ ฝากมาเด้อพญาใจดีมาซอยลงตูนะครับ